โอเคครับก่อนอื่นก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับนะเออสวัสดีเหล่าผู้กล้าทั้งหลายด้วยครับ วันนี้พบกับผมครับจ่าแย้มจุดสามแปด อยู่ในช่องของเฮียหมีที่รัก Official X5 เช่นเคยนะครับนะเออฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จ่าใช่ไหม แล้วก็จะไม่ได้พลาดกิจไอคลิปกิจกรรมดีๆหรือคลิปวิดีโอต่างๆนะครับนะเออที่เราจะสรรมาให้ทุกคนได้ดูกันนะเออมานี่ในช่วงของ Lucky Time ของเรา เจโซบางบ่อแจ้งเกมเข้ามามีเกมอะไรมั่งบางดูครับเออ พี จี สี่เกม pragmatic สี่เกมแล้วก็ joker สี่เกมและมีไดโนเสาร์ที่เรากำลังจะมาเล่นนะครับนะเออในกลุ่มคืออะไรคือกลุ่มแจ้งเกมที่มีโอกาสแตกสูงแต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไปของแบบนี้มันมีได้มีเสียนะทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณกับการรับชมด้วยนะครับนะใครอยากเข้ากลุ่มแบบนี้ก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับน่าจะปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วเออ นี่ไดโนเสาร์เช่นเคยนะครับนะ ฝากเออเช่นเคยนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นงดเล่นตามเด็ดขาดนะครับนะไปกันเลยดีกว่านะ วันนี้เทคนิคของเราก็คือ bet สามสิบกับ bet สี่สิบพอแค่นั้นพอนะเออ auto ครั้งละสิบหมุนดูว่าจะเข้าฟรีให้เราหรือเปล่านะครับอ่ะกับทุนหนาๆของเราใช่ไหมของพี่จ่าเออมาไป go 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 เออเฮ้อมาทุนสองพันนิดนิดใช่ไหมเพื่อนเออสองพันเจ็ดไม่นิดเลยนะ วันนี้เทคนิคของเราอย่างที่บอกกันไว้ โอ้ ครั้งละสิบหมุนเลยดีกว่า ของครั้งละสิบหมุนพอแล้ว bet สามสิบ วัดใจกันไปเลยเพื่อน คือทุนเราเยอะเราก็เล่นเยอะใช่ไหม อาจจะ bet ไอ bet แค่ถึงสี่สิบพอนะทุกคนนะเออวันนี้เทคนิค เรามาลองเทคนิคใหม่ของเราดูดีกว่านะครับเออจะไปค้นพบมาจาก คลิฟเนียงนะเพื่อน อยู่ไหนไม่รู้เหมือนกัน เกมนี้ถ้าซื้อนะจ๋าว่าแบบ เกลือนิดนึงใช่ไหม ไม่เกลือนิดนึงอ่ะน้องพี่เกลือเลยแหละ เค็มปีเวลากูซื้อทีไรสัตว์ นี่ก็จะมาขอแบบ auto อย่างเดียวเลยนะเพื่อนนะเออ auto ครั้งละสิบอุ้ยอุ้ยอุ้ย scatter เพื่อนลุ้นก่อนเพื่อนเอ้ยอุ้ยอุ้ยจึ๊บปึ๊บจึ๊บกึ๊บปีจึ๊บกึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แม่ บอกให้ดีใจ สลับ bet เรื่อยนะเพื่อนนะเออสามสิบ bet สามสิบหมุนสิบรอบ แล้วก็ bet สี่สิบ สิบรอบสลับไปมา auto ไอเปิดโทโบก็ได้เปิดไม่เปิดก็ได้นะโอ้เต็มแผงตรงนี้สองร้อยสี่ ว้ายหวานเจี๊ยบ แม่ ดีใจทำไมวะ มันกินมึงไปแปดร้อยแล้วนะ <laughs> เออมาดูสี่สิบมันจะหมุน มีคำนวณอะไรหรือเปล่าแล้วกันนะเออมา ข้างนอกไม่ค่อยโบ๊ะบะอะไร ไม่รู้จะได้เห็นฟรีสปินหรือเปล่านะทุกคนนะ เออนกกระยางอยู่ยางอยู่กลางทุ่งนาเอ๊ะ ผาง เงียบกริบเพื่อนเอ๋ย เออ เจมาสวย พาม อืม กินไปพันหนึ่งแล้ว ยังไม่มีวี่เวลเลยนะมันนะเออยังไม่มีการคำนวณแตกหนักให้เราเลย แหม ขอลุ้นกันยาวๆแล้วเพื่อนนะเอออย่าไปตกใจอย่างเดียวนะอย่าตกใจอย่างเดียวนี่เล่นในนี้ เออหมุนในนี้เราต้องใจเย็นๆเนี่ยเออได้คิวมาสวยนกกระยางสองสาม ฟาบคิวหนึ่งคิวหนึ่งคิวหนึ่ง แม่ สามร้อยสี่สิบห้าเลยนะทุกคนนะ เออให้ได้คืนมามั่งเออสิบกับเค แล้วเป็นยังไงได้ลูกเคแตกเป็นไว้แตกเป็นไว้แล้วแล้วแล้วลุ้น scatter แล้วลุ้น scatter เพื่อน ได้เคโอ้โหได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น เจ สองก่อน เจ สองก่อน เอ็น คิว ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยมีสิทธิ์ว่ะแบบนี้มีสิทธิ์ว่ะเพื่อน มีสิทธิ์ตกมีสิทธิ์ตกตกไม่ตกจริงด้วย เออมันต้องอย่างนั้นกับเบ็ดสามสิบ เพราะมันคำนวณให้เราหลายรอบแล้วนะเมื่อกี้นะ ใช่ไหมเออลูกเกมมาตัวคิวหน่อย ตัวได้แปดหมุนไม่เหรอ ลูกเคสวย เปลี่ยนเล่น เพิ่มมาสปินเพิ่มมาหนึ่งนะ อ่ะ ลุ้นการลุ้นการจ่ายหน่อยดี จ่ายได้เลิกใช่ไหม เออเค ลูกกระยางสองอืม โอ้สปินมาสองว่ะได้ว่ะเอาเรื่อง เหลือจะเชื่อนะทุกคนนะ สามเต็มเพลงเลื่อนสี่ร้อยสามสอง ป้าบนกกระยางอีกสองร้อยสิบป้าบ มาก้อนโตไปเลยนะทุกคนนะเออหกร้อยสี่สิบสองนี่ ต้องแบบนี้ดิเออ คือเรากลับมาแล้วนะทุกคนนะ บุญหนึ่งพันแปดอะไรไม่เห็นเมื่อกี้ ไม่ทันให้ดู มัวแต่ไปปรับไม้อยู่ คุณหนึ่งแปดเก้าศูนย์เลยเมื่อกี้ อะไรอ่ะ ทุกคน อีกห้าหมุนนะทุกคนนะอีกห้าหมุนนะมามาดี เออนกกระยางสองร้อยสิบสาม คูณสิบไปแล้วคูณสิบไปแล้ว คูณสิบไปแล้วพี่น้องเออ เดี๋ยวจะเชื่อนะดอกเมื่อกี้นะไม่ทันได้ดูนะ ใครเห็นแล้วก็ช่วยบอกด้วยมาว่าเป็นลูกอะไรนะ น่าจะไปดูตอนตัดนะแต่เดี๋ยวนะ เออนกกระยางอีกสองร้อยสิบหกเปลี่ยนเป็นคิวกูสปินมาเรื่อยๆเลยว่ะ นี่ถือว่าเอาเรื่องนะของฟรีแบบนี้นะ ของฟรีแบบนี้เลิกได้เลยนะเออใช่ไหม อืมสปินมาอีกแล้ว ไม่จบง่ายๆนะแบบนี้นะเออ พอนะแต่เดี๋ยวนะพอเลิกแต่เดี๋ยว ได้มาหนึ่งเท่าเลยนะหนึ่งเท่าตัวเลยนะกำไรนะใครไม่เลิกก็ถือว่า โอ้สปินอีกแล้วเพื่อน อีกสองหมุนยังไง หมุนสุดท้ายคูณสิบเจ็ดมาหนักๆหน่อยเพื่อน เออนกกระยางสามร้อยหก โอ้ เลิกดีไหมครับทุกคน เลิกดีไหมทุกคนทุกคนเลิกดีไหมสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าเลยนะ เออ หมดนี่น่าจะพอนะจ่านะ เออคิว มาเจโอ้โห พอเลิกดีกว่านะเออพามาสองพันเจ็ดได้มาห้าพันเจ็ดสามพันพอแล้วหวานเจี๊ยบแล้วแค่นี้นะทุกคนนะเหลือจะเชื่อแล้วนะแบบนี้นะเออ ปวดจะปวดด้วยแบบนี้ นี่แน่มันแน่นอนจริงนะสลับเบ็ดสามสิบสี่สิบครั้งละสิบหมุน เข้าฟรีที่เบ็ดสามสิบเอาเรื่องเลยครับทุกคนครับ ใครอยากเข้ากลุ่มแบบนี้ก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะจะเล่นตามกลุ่มเท่านั้นนะเออเช่นเคยนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็เล่นตามเด็ดขาดนะครับนะ ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กด subscribe ให้พี่จ่ากันด้วยนะครับนะโอเคครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ